ใส่เลยชิคกี้พาย ฉันก็จะใส่เหมือนกัน
คนไหนชิคกี้พายกันแน่ครับเนี่ย
เธอนั่นแหละตัวปลอม ฉันไม่เธอนั่นแหละตัวปลอมนี่ฉันนะคือชิคกี้พายตัวจริงนะฉันต่างหาก
อันไหนคนไหนกันแน่เนี่ยโอ๊ยงง
เจอกันพรุ่งนี้นะ เขาน่ารักจังเลยอ่ะ
อากาศวันเนี้ยมันดีจังเลยนะเธอ
ปุ้มปุ้ยเราอะกลับบ้านกันเถอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรของเขาอะแจ็คกี้
นั่นสิ ปอมปุ้ย
ปุ้มปุ้ย
นี่
เราอะกลับบ้านกันเถอะ
อ๋อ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 
เป็นอะไรอะ
อ๋อเปล่าเปล่าพอดีคุยกับเพื่อนน่ะ
งั้นอะเราอะกลับบ้านกันเถอะไม่รู้ว่าไทดัสเป็นยังไงบ้างแล้วพรุ่งนี้เธอก็ยังมาเหมือนเดิมนะ
อ๋อพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างอ่ะชิคกี้พายมาเลี้ยงไทยดาให้ไม่ได้หรอกมีธุระ
เอ้า
แต่พรุ่งนี้ฉันก็ไม่อยู่นะ
ก็ไหน
ขอตัวก่อนนะ
นี่
อะไรของเขาวะ
นางเป็นอะไรอ่ะจู่ๆก็มายิ้มหน่อยยิ้มไหน
นั่นน่ะสิ ดูสิ โอ้ย
นี่อาการแบบเนี้ยมันอาการของคนมีความรักใช่ไหมอ่ะ
ฉันว่าเขากำลังแบบเพ้อฝันเรื่องหนังเกาหลีแหละ
โอ้มาเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
เฮ้ย วันเนี้ยปุ้มปุ้ยอ่ะมีนัดกับ Z27 ค่ะทุกคน แต่ว่า ปุ้มปุ้ยอ่ะแอบมอง Z27 มาตั้งแต่วันที่เขามากิน KFC กับชิคกี้พายที่บ้านแล้วอะค่ะ เขาน่ารักมากเลยอะยิ่งพอได้คุยแชทกับเขานะคะ เขายิ่งแบบโหย ดูน่ารักมากเลยอะค่ะ แต่ว่าวันนั้นน่ะเขาอะสนใจแต่ชิคกี้พายค่ะทุกคนไม่มองคนอื่นเลยอะแล้วปุ้มปุ้ยอะแอบชอบเขาใช่ไหมคะแต่ว่าไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงอะก็เลยนี่ค่ะ แต่งตัวให้เหมือนชิคกี้พายค่ะทุกคนแบบก๊อปปี้ทุกๆอย่างเลยค่ะ เนี่ยนัดเขาไว้เนี่ยค่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงเวลานัดแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะมาแล้วค่ะทุกคนงั้นเราไปรอเขาตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ
วันนี้ ฉันน่ะว่าจะพาเธอมาที่ใหม่ที่เราไม่เคยไปเมื่อวาน
อ้าวปุ้มปุ้ย
หวัดดีชิคกี้พาย
ปุ้มปุ้ยแล้วเธอมาทำไมที่นี่อ่ะไหนบอกฉันกับแจ็คกี้ว่า
ไปธุระไม่ใช่เหรอ
เธอติดธุระด่วนไม่ใช่หรอ
ก็เนี่ยแหละธุระของฉันน่ะคือฉันกำลังทดลองอะไรบางอย่างอ่ะชิคกี้พายเนี่ยเจอเธอก็ดีแล้วเธอช่วยอะไรฉันหน่อยสิเนี่ยฉันเตรียมของมาแล้ว
อะไรอ่ะทดลองอะไรอ่ะก็เนี่ยมันหน้า กากของพวกโปรเจกต์โซล่าอะ
ใช่ เนี่ยฉันอยากให้เธอพิสูจน์อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเธอช่วยใส่หน้ากากอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยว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 แล้วทำไมเธอแต่งตัวเหมือนชิคกี้พายเลยอะ
เออใช่
โอ๊ยเธอไม่ต้องถามมากหรอกเออชิคกี้พายเธอมากับฉันแป๊บนึงสิ
เดี๋ยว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  นี่เธอจะเอาชิคกี้พายไปไหน
โอ๊ยจะพาไปเดินเล่นตรงนี้แหละมันมีดอกไม้สวยมากเนี่ยตรงนั้นนะร้านน้ำผู้ชายหล่อมากจิกแพคล่ำๆใช่ไปสิ
จริงเหรอ โอ๊ย ผู้ชายผู้ชาย
ฉันจะพาเธอไปตรงโน้นชิคกี้พาย
เดี๋ยวก่อนปุ้มปุ้ย เดี๋ยวก่อนนี่ปุ้มปุ้ยเธอพาฉันมาแบบนี้ทำไมอ่ะเธอมีอะไรก็บอกมาสิ
อ๋อคือเนี่ยเรื่องเนี้ยที่ฉันบอกเธอว่าฉันกำลังทดลองไงมันเป็นความลับอะให้แจ็คกี้รู้ไม่ได้หรอก
ทำไมแจ็คกี้จะรู้ไม่ได้อ่ะแจ็คกี้อ่ะมันรู้ไส้รู้พุงฉันหมดเลยนะ
โอ้ยก็เนี่ยเธอจำZ27ได้ไหมที่ไปเดทกับเธอที่ KFC ไง
ได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ
เนี่ยฉันดูแล้วอะเขาก็ดูชอบเธอนะแล้วเธอก็ชอบเขาใช่ไหมล่ะ
ฉันยังตอบไม่ได้หรอกแล้วแผนการของเธอคืออะไรอ่ะ
ก็ฉันนะอยากจะรู้ว่าเขาอะชอบเธอจริงๆหรือเปล่าฉันก็เลยจะพิสูจน์อะไรบางอย่างนะชิคกี้พายถ้าเธอไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรไงงั้นเดี๋ยวฉันไปเดินเล่นตรงนู้นก่อนนะ
เดี๋ยว
ว่าไงเหรอชิคกี้พาย
ฉันน่ะจะร่วมมือกับเธอก็ได้เธอจะทำยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยZ27เขาเป็นคนใส่หน้ากากใช่ไหมเธอเนี่ยก็ใส่หน้ากากให้ดูเหมือนเป็นพวกเดียวกับเขาไงแต่แล้วเธอก็จะได้รู้ไงว่าเขารักเธอจริงหรือเปล่า
ก็ดีนะเพราะว่าฉันน่ะก็อยากจะล้วงความลับของพวกคนใส่หน้ากากโอเคงั้นน่ะฉันใส่ก็ได้
ใส่เลยชิคกี้พาย
โอเค
แบบนั้นแหละแล้วฉันก็จะใส่เหมือนกัน
แค่เนี้ยก็ดูเนียนแล้วไม่เห็นไหมล่ะเหมือนกันทุกอย่าง แต่เธอไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้แจ็คกี้รู้นะชิคกี้พายเข้าใจไหมเข้าใจ งั้นเดี๋ยวเธอแอบตามดูฉันต่างหากแล้วกันฉันจะไปทำตามแผนก่อน
ชิคกี้พายครับ
อ้าวZ27มาแล้วเหรอคะ
เอ้า นี่ชิคกี้พายคุณใส่หน้ากากทำไมอะครับ
ก็อยากจะเอาใจZ27นะคะอยากจะลองแต่งตัวให้เหมือนกันเหมือนเป็นคู่กันนะคะ
อ๋อครับ นี่ครับ
โอ้ให้ชิคกี้พายเหรอคะ
ครับ
อุ้ยคุณนี่น่ารักจังเลยนะคะ
คุณก็น่ารักครับผมว่า เราไปเดินชมดอกไม้ตรงนู้นดีกว่าครับ
ได้สิคะ
ครับ
<laughs> ทำไมเสื้อ27อ่ะถึงมอบดอกไม้ให้กับปุ้มปุ้ยอ่ะ โอ้แจ็คกี้
Run.
แจ็คกี้ฉันเอง
อ้าว ชิคกี้พายเหรอ
ใช่สิเธอดูฉันน่ะเดินไม่ได้อยู่เนี่ย
ใส่หน้ากากทำไมอะ
มันเป็นเทรนอ่ะมันเป็นเทรนอ่ะ
โอ้ยอย่ามาเล่นอะไรอย่างนี้สิฉันใจหายใจคว่ำหมดเฮ้ย
ช่างมันเถอะ
ทำอะไรเนี่ยฮะ
มันไม่ต้องมาสนใจ
มันด้อมๆมองๆเลย
ดูปุ้มปุ้ยกับเสื้อ27สิดูสวีทสวายกันมากเลยอ่ะ ดูสิ
ทำไม นางทำอย่างนั้นล่ะ
ก็ฉันกับปุ้มปุ้ยวางแผน
อะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เธอกำลังปิดบังอะไรฉันอยู่ล่ะ
แต่เธอดูสิเขาสวีทกันมากเลยอ่ะ ตามมาไปเถอะ
ตามไปไหน
ก็ตามปุ้มปุ้ยไป
ตามทำไมอะ
เห็นฉันได้ไหนช่างมันเถอะเธอไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอก
อะไรของเธอเนี่ย
เร็วหน่อยสิ
ชิคกี้พายเห็นต้นนั้นไหมครับ
อุ้ย นั่นต้นอะไรอะคะ
ก็ต้นรักของเราไงครับ
โอ้ย บ้าบ้าบ้าพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คุณชิคกี้พายครับ
คะ
ดูน้ำสิครับใสจังเลยอะครับ
แต่นั่นมันน้ำเน่านะคะ ค่ะ
น้ำมันจะเน่าแต่ผมก็เห็นเงาจันทร์นะครับ เหมือนที่ผมอะเห็นคุณอยู่ในสายตาตลอดเวลาไงครับ
อุ้ย เขินไปหมดแล้วค่ะ จับมือต่อค่ะ
อุ้ย รูปหัวใจครับเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ เฮ้ยดีเลยค่ะเป็นรูปคู่รูปแรก
ทำอย่างนี้สิครับ
ผมนี่นะคะ นี่แจ็คกี้ดูเขาสองคนอ่ะหวานแหววกันมากเลยนะ
นี่
แล้วฉันไม่รู้ว่าแผนของปุ้มปุ้ยมันคืออะไร
อะไรเนี่ยฉันได้ยินเธอพูดแผนมา2 ครั้งแล้วนะแผนอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก
นี่ เขาไปไหนก็มี
เดี๋ยว ตามดูสิดูสิดูสิ
ชิคกี้พายครับวันนี้
ค่ะ
บรรยากาศดีนะครับ
ใช่ค่ะดูสิอากาศก็ดียิ่งได้อยู่กับคุณเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะ อุ๊ย
ผมว่าเราลองไปนั่งเรือไหมครับ
ถ้าคุณอยากพายก็ได้ค่ะ
งั้นเราไปกันครับ
ค่ะ
มาแล้วนะครับ เป็นไงครับชิคกี้พายครับสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ เฮ้ยเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีจังเลยอะพายเรือก็ได้หยอดมุกหวานๆให้เราตลอดเลยอุ๊ยน่ารักจังเลยอะ
ครับ
รู้สึกความบรรยากาศดีมากเลยอะ
ฉันว่านะฉันอะจะไม่ยอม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 
เดี๋ยวไม่ยอมอะไรอ่ะฉันงงไปหมดแล้วนะเธอก็ไม่ยอมบอกฉัน
เธอดูสิปุ้มปุ้ยมันบอกกับฉันว่าเดี๋ยวไอ้หน้ากากเนี่ยขอไม่ได้เนี่ย
นี่บอกว่าอะไรเธอคุยกับฉันก่อนสิ
ก็บอกว่า แต่ถ้าฉันบอกเธอแผนมันก็จะพังนะดิ
โอ้โหขนาดนี้แล้วล่ะเธอจะมากลัวแผนพังอะไรจ๊ะพูดมาเถอะ
ฉันบอกเธอตรงๆก็ได้ไอ้ปุ้มปุ้ยอ่ะมันบอกกับฉันว่า
สนุกครับ
สนุกจังเลยค่ะแค่สองเจ็ด
งั้นผมว่าเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ
ไปค่ะ
เขาว่าอยากจะพิสูจน์ว่าZ27อ่ะเขามีแผนการอะไรกับฉันหรือเปล่าอยากจะพิสูจน์ว่าเขารักฉันจริงเขาชอบฉันจริงหรือเปล่าวะ
ตายแล้ว
แล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะพอฉันปิดเธอเขาบอกว่าเธอเป็นคนสู่เรื่องทุกเรื่องอ่ะเธอมันแบบว่ามีหน้า
หุยว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอแบบเนี้ยฉันก็ไม่ยอมแล้วล่ะเธอไปกับฉันเลย
ใช่ฉันก็อดใจไม่ไหวหรอกเนี่ยอะไรก็ไม่รู้มีแต่สวีทสวีทสวีท
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่หยุดได้นะปุ้ยปุ้ยเธอทำอะไรของเธออะ
ปุ้มปุ้ยอะไรฉันคือชิคกี้พาย
เธอจะบ้าเหรอฉันต่างหากล่ะ
โอ้ถ้าสองเจ็ดค่ะคนนั้นน่ะชิคกี้พายตัวปลอมค่ะองค์กรต้องส่งเขามาแน่เลยค่ะดูสิ
องค์กรอะไรล่ะแล้วเนี่ยเธออะแต่งตัวเหมือนฉันแล้วเธอบอกว่าให้ฉันใส่หน้ากากเอ้ยฉันอะไม่ใส่มาแล้ว จักกี้ทำไมมันไม่ออก
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจักกี้ทำไมหน้ากากฉันไม่ออก
ฉันไม่รู้อ่ะทำไมมันถึงไม่ออกแต่
นี่ปุ้ยปุ้ยเธอใส่หน้ากากเธอใส่อะไรในหน้ากากอ่ะทำไมฉันถอดไม่ได้อ่ะ
นี่เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันน่ะคือชิคกี้พายตัวจริงเนี่ยถ้า27ดูสิคะองค์กรผู้โปรเจกต์โซล่าเขาจะถอดหน้ากากออกไม่ได้เห็นไหมคะเพราะว่าถอดหน้ากากไม่ออกทำไงก็ไม่ออกเขาโกหกค่ะ
นี่ฉันต่างหากล่ะคือชิคกี้พายตัวจริงอ่ะ
คนไหนชิคกี้พายกันแน่ครับเนี่ย
คนนี้ตัวปลอม
เธอตัวปลอม ตัวปลอมเธอนั่นแหละตัวปลอม
ฉันไม่เธอนั่นแหละตัวปลอม
แล้วทำไมเหมือนกันแบบเนี้ยครับ
นี่ฉันอะคือชิคกี้พายตัวจริงนะ
ฉันต่างหาก
อันไหนคนไหนกันแน่เนี่ยโอ๊ยงง
ฉันต่างหากฉันต่างหากฉันต่างหากคือชิคกี้พาย
ฉัน
โอ้ย ผมแบบมีวิธีพิสูจน์งั้นเรามาพิสูจน์กัน
ก็ได้ฉันน่ะรู้ทุกอย่างเพราะฉันน่ะคือชิคกี้พายตัวจริง
ก็ได้ฉันน่ะรู้ทุกอย่างว่าฉันคือชิคกี้พายตัวจริง
เราจะมาพิสูจน์กัน บททดสอบแรก คือการเต้นนะครับเพราะว่าผมชอบเวลาชิคกี้พายเต้นครับเริ่มครับ แล้วทำไมอีกคนนึงเต้นแรงแล้วอีกคนนึงเต้นเบาครับผมว่าคนที่เต้นแรงนั่นแหละครับชิคกี้พายตัวจริง ผมรู้แล้วครับ ว่าใครเป็นชิคกี้พายตัวจริง
ฉันอยู่แล้ว
ฉันต่างหาก
ชิคกี้พายตัวจริงก็คือคนนี้ครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะนั่นน่ะคือปุ้มปุ้ยเพื่อนฉัน
ฉันคือตัวจริง
ชิคกี้พายไม่มีทางเต้นเบาขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ฉันเต้นไม่ได้นี่เพราะฉันปวดขาแล้วก็ท้องอยู่นะ
นี่เดี๋ยวก่อน นี่นายจะมาตัดสินแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันแค่การทดสอบแรก นายจะมั่นใจได้ยังไง ว่าคนนั้นน่ะ คือชิคกี้พายตัวจริง
ก็จริงนะครับ งั้นไปบททดสอบต่อไปเลยครับ บททดสอบที่2นะครับ จะเป็นคำถามที่มีแต่ผมกับชิคกี้พายเท่านั้นที่รู้คำตอบ คำถามที่1วันนั้นที่เราเดทกันครั้งแรก เรากินอาหารอะไรครับ
ไม่ใช่สิ วันนั้น KFC อ่ะเราแอบกินหมดแล้วนี่ เราเป็นอะไรอ่ะ วันนั้นแจ็คกี้มันจะทำไอติม ต้องเป็นนี้แน่เลยอ่ะ
ถ้าทั้งสองคนเสร็จแล้ว โชว์คำตอบได้เลยครับ ฮะ ถูกทั้งคู่เลยครับ ต่อไปข้อที่2ครับ วันนั้นเราดื่มน้ำอะไรกันครับ ถูกต้องครับ
นี่Z27ชิคกี้พายว่านะถ้าอย่างเงี้ยปุ้มปุ้ยก็อยู่ในงานวันนั้นด้วยอ่ะเอาคำถามที่ มีแต่ชิคกี้พายกับZ27รู้เท่านั้นไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะเอาคำถามที่เราสองคนรู้ดีกว่าไม่งั้นนะปุ้มปุ้ยอ่ะเขาก็รู้คำตอบอะสิคะ
โอเคได้ ของขวัญที่ผมให้คุณวันนั้นน่ะ คืออะไร
อันนี้ไม่รู้ว่าตอบว่าอะไรเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยสิ อุ๊ย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เปิดคำตอบได้เลยครับ
แต่ฉันอะมีแหวน อยู่ในมือฉัน
เธอน่ะขโมยฉันไปยังไงล่ะปุ้มปุ้ย
ฉันจะขโมยเธอได้ไงล่ะเธอนั่นแหละคือปุ้มปุ้ยอะฉันต่างหากล่ะคือชิคกี้พายอะ
เธอนั่นแหละปุ้มปุ้ย ฉันคือชิคกี้พายตัวจริง
ฉันคือตัวจริง
ฉันต้องหาอะไรที่เป็นตัวจริงอ่ะ
ฉันเธอตัวปลอม
ฉัน เธอนั่นแหละตัวปลอม
เธอนั่นแหละ
หยุดกันได้แล้วครับ ผมมีบททดสอบสุดท้ายครับ
งั้นอะเรามาพิสูจน์กันที่บท ทดสอบสุดท้ายแล้วกันปุ้มปุ้ย
ได้
เอาละทั้งสองคนมาถึงบททดสอบสุดท้ายแล้ว คือบททดสอบการต่อสู้ เพราะว่าชิคกี้พายอ่ะผ่านการต่อสู้มาเยอะ
โอ้ยชิคกี้พายอ่ะป่วยเพราะฉันน่ะชนะแน่นอน
ก็ได้ ต่อสู้ก็ได้ แต่ฉันน่ะจะส่งตัวแทนของฉันนั่นก็คือเพื่อนฉัน ทุกคนก็รู้อยู่ว่าชิคกี้พายอ่ะจะยืนนานไม่ได้ แล้วต่อสู้แบบนั้นอ่ะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะชิคกี้พายท้องอยู่
ฉันอ่ะก็ท้องอยู่เหมือนกันนะฉันอ่ะยังต่อสู้ได้เลย
งั้นอ่ะถ้าเธอแน่จริงว่าเป็นชิคกี้พายอ่ะเธอสู้แจ็คกี้ไม่ได้หรอกงั้นอ่ะแจ็คกี้ฉันส่งตัวแทน
เธอมั่นใจเหรอปุ้มปุ้ยเธอ จะชนะฉัน
ฉันน่ะคงชิคกี้พายปุ้มปุ้ยอะไรเธอเรียกผิด
พร้อมกันหรือยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
นี่ไงยายปุ้มปุ้ย
ฮะ นี่มันชิคกี้พายตัวปลอมนี่
โอ๊ย วิกฉันหน้ากากฉัน อ๋อ คือว่าฉัน
ปุ้มปุ้ยทำไมเธอทำแบบนี้
ฉันทำก็เพราะฉันชอบนายนะZ27
แต่ผมไม่ได้ชอบคุณนะผมชอบชิคกี้พาย
ไม่จริง
ชิคกี้พายครับ ชิคกี้พายครับ
ฉันบอกแล้วฉันเนี่ยคือชิคกี้พายตัวจริง ฉันหาหน้ากากไม่ได้อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าปุ้มปุ้ยอ่ะเขาเอาหน้ากากอะไรมาให้ฉันอ่ะ
ปุ้มปุ้ยน่าจะใช้กาวติดนะครับเดี๋ยวผม
แจ็คกี้เราจะทำไงอ่ะ
ใช่ไหมต้องงัด